มาชมครึ่งหลังกันต่อ
เอาครับ ผลสินเป่าลูกหวีด เรียกนักกีฬาทั้งสองทีมลงทำการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ
เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดตั่ว
สิงห์สนามซ้อมบี พบบ้านแท่นฟุตซอลครับ สกอร์ในครึ่งแรก ยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ มา ชมกันในครึ่งหลังครับการแก้เกมของผู้จัดการทีม กัปตันทีมของทั้งสองทีมครับ
เอ้ย
อืมทักทายมาก่อนครับ อืมแรงครับจังหวะนี้ออกบอล มาที่เจ้าอมสินครับแม่ บอลมาหรือยังครับ มาครับที่ผู้เล่นหมายเลขแปดให้มาที่สิบหกของสิงห์สนามซ้อมบีสิงห์สนามซ้อมบีมาแล้วจังหวะนี้ชิงจังหวะเล่นก่อนมาแล้วครับที่ตะวันตะวันมาแล้วสิบเก้าจังหวะนี้ยิงมาแล้ว เอาแล้วครับขึ้นมาเล่นแล้วขึ้นมาแล้วสามคนสามคนของบรรดาผู้สครับยิง
เอาแม่ ยิง อันตรายสุดๆ
เหลือจะเชื่อซัดเต็มข้อลอดเต็มแข้งครับผู้เล่นหมายเลขแปดครับอย่างพี่โจลี่ครับนี่แม
มันมันค่ะ มัน
่
อ้าว เจ้าบ้านเจอแล้ว
เอาละครับออกนำเร็วครับจังหวะนี้นาทีแรกเบิกมานะครับสกอร์แรกที่สิงห์สนามซ้อมบี
มาแล้วเจ้าบ้านเจอแล้วนาทีแรก นาทีแรกเจ้าบ้านเจอแล้วนะคะ
โอ้ ย
อืม เดือดแล้วทีนี้เดือดแล้ว
จังหวะโตไปจะทำประตูครับ
มั่งเนี่ย
เขาโตกลับเสียประตูครับสำหรับบ้านแท่นฟุตซอลครับ
มาแล้ว กลับอย่างเร็วครับ
เร็วมากอ่ะ
เวลาก็ยังเหลือลังเหลืออีกเยอะครับของทั้งสอง
แม่มอยู่ว่าทันเนี่ย
โอ้โหนาทีเดียว
ทีม
เร็วตีเลย
ตีบอลมาที่
เอาละ
สิบเจ็ดให้ไปที่บริเวณสี่สี่จังหวะนี้แม่รีบไปหน่อยยิงบทครับ
เร็วจีเลย ดีดีดี สองเทื่อเนาะ
อ่า
เออ
เอาครับคู่นี้ใครชนะเข้าไป
เงียสองเทื่อเนาะฮอด ยิง
รอบชิงชนะเลิศเป็นทีมที่สองครับ
อ่า
หลังคาเหล็ก วี พี รอที่รอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกนะครับ
ใจเย็นครูแบงค์ใจเย็น
แบงใจเย็นละได้อยู่แบงได้อยู่
ใครชนะ เข้าไปชิงในวันที่ยี่สิบเอ็ด เมษายนในวันพรุ่งนี้ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ส่วนทีมที่แพ
เออ
แน่นแน่นแน่น้แน่นละ
รอชิงที่สาม
ไหลหลังหน่อย ไหลหลังหน่อย
วันนี้ครับต่อจาก คู่ต่อไปครับรุ่น วี พี รอพบจีนทำรวยเอ็กซ์น้องอดาลินครับ
วนหน่อยส่งบอลเยอะๆส่งบอลเยอะๆ ส่งบอลเยอะๆ อย่าเลี้ยง
กึ่งสี่แลนสับแลนสับแลนสับ
ไปแล้วไปไหลหลังไป
โหดแท้ว่ะ เห็นปะกึ่งสามกึ่งสาม โหดแท้ว่ะยอมอีหลีลูกหันแตะสองเที่ยฮอดเนาะ
อ่า รุ่นเก่านะเนี่ยรุ่นเก่า
แตะสองเที่ยฮอดเนาะ
สิงสนามซ้อมนี่เก่าเกมมาก
อืมจังหวะนี้แม่
เฮ้ย เฮ้ย ว่างประตูว่าง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้มันลื่นครับโอ้ มา เพจเร็วแล้วครับจังหวะนี้เพจสูงแล้วครับ
เฮ้ยได้เปรียบเด้
เจอคู่เก่าเกมอ่ะ
แง่ทั้งหลังอ้อมล่มเหรอ
มาครับอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขสิบหกของ
แง่ทั้งหลังนี่คือกูอ้อมล่มอ่ะ
สิงห์สนามซ้อมบีสิงห์สนามซ้อมบีคืนไปตั้งใหม่ที่ผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ครับออกบอลไปตีบอลไปที่ด้านขวาวิ่งมาแล้วครับแม่แรงไปหน่อยครับจังหวะนี้
เอาอ่ะ คึงคึง คึงทั้งหน้าบ่ย่านเหรอ
หมายเลขแปดนี่เห็นตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งบ้านแท่นคัพครั้งที่หนึ่งนะหมายเลขแปดของสิงห์สนามซ้อม
เอาครับเอาครับ แน่นอนครับบ้านแท่นฟุตซอลครับ
ได้อยู่แบ่งได้อยู่
ต้องบุกอย่างเต็มสูบไล่อย่างเต็มที่ครับที่จะไล่ตามตีเสมอครับในพี่น้องครับแต่สกอร์นี้
เออ ได้อยู่แบ่งได้อยู่ได้อยู่ละ
เป็นสิงห์สนามซ้อมบีครับออกนำบ้านแท่นฟุตซอลครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์
มันลื่นมันลื่น มันลื่นอีหลี
คู่กี่สูสีครับคู่นี้แม่
ลื่นแต่พี่เด้อพี่ไงดู อึ๊บ โอ้
ตีบอลมา
เอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
ไม่รู้กันครับจังหวะนี้แม่
ดีดีดี นิดเดียวนะมันมือนี่ดีแล้ว
เอาครับจะกินเข้ามาครับ ยกออกมาเบิ้ลซ้ายมา
แมน
เกี่ยวบอลลงไม่ได้ครับแม่ผู้เล่นสิบเก้าบันแทนฟุตซอลครับ
มันมาลื่นว่าหันทันได้น่ะ
จะกินเข้ามาของ สิงห์สนามซ้อมบี โดนเพจสูงออกมาที่ผู้เล่นหมายเลขหกครับ
มัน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 
มาที่สิบเก้า สิบเก้าอย่าง บันแทนฟุตซอลครับตีบอลไปครับจังหวะนี้มาแล้วครับอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขสี่สี่ท้าดวลความเร็วจังหวะนี้ไปถึงเส้นหลัง จังหวะสุดท้ายยังไม่ออกโต้ขึ้นมาแล้วครับอยู่ที่สิงห์สนามซ้อมบีสิงห์สนามซ้อมบีที่ยาว
โอ้โห
เสียบดีของเจ้าออมสิน มาครับจังหวะนี้แม่เอา
ได้อยู่ โอ้มันแง่มันแง่ เศร้าหับหับ
ตีบอลมาที่ผู้เล่นหมายเลขแปดครับเวลาเลยสิบแล้วก็สิบนาทีสิบนาทีสุดท้าย สิบนาทีสุดท้าย
เล่นตามเกมตัวเองอย่าไปเล่นกับเขา
มาแล้วครับอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขสิบหกของ สิงห์สนามซ้อมบีสิงห์สนามซ้อมบีตีบอลมาครับจังหวะนี้มาแล้วที่ผู้เล่นหมายเลขสิบหก สิบหกจังหวะนี้เอาตัดบอลได้ไหมครับอยู่ที่สิบเจ็ดให้มาที่ผู้เล่นหมายเลขสี่สี่
ไปนิ่งๆไปนิ่งๆไป
ได้อยู่
ไป
ยกมาแล้วจังหวะนี้
ล่ะได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แบ่งได้อยู่
ใจเย็นขึ้นเออใจเย็นขึ้นขึ้น
คืนไปตั้งกันใหม่ครับที่ผู้เล่นหมายเลขสิบเก้า บันแทนฟุตซอลครับตีบอลออกมาทางด้านขวา
เอาตามช่องตามช่องเคลื่อนที่หน่อยเคลื่อนที่หน่อย
มาครับเปลี่ยนตัวจังหวะนี้มาแล้วครับเก้าสิบเก้าอย่างกิตราป้อมสุวรรณครับปอมนต้นเล็กครับ เหยียบเปิดจังหวะนี้แม่
โอ้
มาตามนัดมาตามสูตรครับแต่ยังสิบสองคิวยินเข้ามาของบันแทนฟุตซอลครับ
ดีอยู่ล่ะดีอยู่ดีอยู่
มาที่เก้าสิบเก้าบันแทนฟุตซอลครับยังได้แค่กินครับเข้ามา เวลาอีกเก้านาที
เอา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 
ที่บอลมาที่ผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบเก้าครับ ออกมาจังหวะนี้ โดนเข้าเร็วครับโดนเบสเร็วจังหวะนี้ออกบอลมาไม่แม่นจะจะตัดได้ไหม
ไม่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 
ยังแก้ตัวได้ครับผู้เล่นหมายเลขสี่นี่
เหตุผลอะไรอย่างเงี้ยเบิ่งห้องกีฬา
ชุดนี้ของบ้านแท่นฟุตซอลครับ
ห้องใส่กันกักกิ๊กกักกิ๊กเลย
รองแชมป์อบตสามสวนครับครั้งที่เจ็ดครับ
ทีมไหนนะได้แชมป์อบตสามสวนทีมเมื่อกี้เนาะ
มาครับจังหวะนี้
เฮ้ยเฮ้ยโอ
ปี้๊ด สามเหลี่ยม
เหลืองสามเหลืองแล้วนั่นน่ะ
เคลียร์ครับเคลียร์ครับ
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
อืม ฝ่ารวมครั้งที่หนึ่งครับของทั้งสองทีม มาครับอยู่ในเกมของตัวเองครับทั้งสองทีม
เราดูฟุตซอลกันอยู่นะคะ
จะยิงเองหรือจะเล่นลูกทุ่ม
แต่ว่าสนามลานแท่นมี
อย่า
ครับอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขสี่ครับอย่างเจ้าแบงค์
มวย
อย่าเด้ออย่าย่อแย่เด้อ
จีรยุทธพยศมี
เสา
นำเวลา
จีแล้วก็จีแล้วก็จีรยุทธวิ่งซอยท่าหมาจะยิงเล่นมาจังหวะนี้
สองเสาสอง เฮ้ย
บักนั่นกอดดีๆนะ
เออ
เรียบแล้วก็เรียบเรียบร้อยผู้เล่นหมายเลขหกอย่างเจ้าพีครับน้องเล็กน้องเล็กของบันแทนฟุตซอลกลับมาแล้วครับไล่ตามตีเสมอขึ้นมาแล้ว
บักเก้าเก้าเหยียบ บักเก้าเก้ากอดอยู่ บักเก้าเก้ากอดดีๆนะ
อ่า
ในนาทีแล้วก็นาทีที่เจ็ด
เออบักเก้าเก้ากอดดีเลย
มันตบอ่ะ
เออแล้วเลย
มันอีกแล้วครับท่านเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง
เออเดือนไหนของนี้เลยเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปเอง
อื
ใจเย็น
ม
เออไม่ใช่ครบแล้วเหรอเหลืองอ่ะ
ได้ไปเลี้ยง สี่เหลี่ยม
เช็คหน่อยเช็คหน่อยไม่ใช่สอง
เก็บอีกหนึ่งเหลืองครับแม
ไม่
่
บ่
ใช่ครบสองแล้วเหรอมันสี่
จังหวะนี้
สี่บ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 ่
คนแล้วนะ
เปลี่ยนตัว
เหลืองใบที่เท่าไหร่แล้ว
ใจเย็นครับ ผู้เล่นทั้งสองทีมครับ ใจเย็นครับ ถ้าใครอยู่ในเกมตัวเองสมาธิของตัวเองนั้นแน่นอนครับ มาเรียกมาครับ สี่มา
ไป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 คุยเอาไปคุย ไปคุยไปคุยมันจบ
ผู้ตัดสินเรียกครับอ่ะ ไม่หยุดครับ
เออ จบ
ผู้ตัดสิน สองกับสี่ครับ
จบ
เมื่อกี้แบงค์เสียเปรียบแบงค์ไม่ น่าไปเล่นกับเขาเลย
แม่น
ถ้าแบงค์ไม่เล่นกับเขาจะไม่มีปัญหาเลย
แม่น
ฟังครับ
ปล่อยให้มันถูกเหลืองไปเลยบ่ต้องปาก
เหลืองที่เท่าไหร่แล้วเหลืองที่ห้าแล้วนั่นน่ะมัน
มันเปลี่ยนตัวออก
ใช่ไหม
เปลี่ยนตัวออก
เหลืองกี่เหลืองแล้วเนี่ย
มาจังหวะนี้ตีบอลมาที่เก้าสิบเก้าบัตรแทบประสบครับยิงจังหวะนี้แม่ไม่ดีครับตัดบอลได้ไหมอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขสองสองของอืม เหลือเวลาแล้วก็อีกหกนาทีหกนาทีครับ
เอ๊ะเหลืองมันเกินแล้วนะเหมียว
ก็ยังว่ามันเปลี่ยนตัว
มันมีผู้เล่นสี่คนเอง
เอาละครับยี่สิบแปดของสิงห์สนามซ้อมบีมาถึงผู้เล่นหมายเลขแปดครับให้มาที่ผู้เล่นหมายเลขสองของ
เปลี่ยนยี่แปดน่ะลง
สิงห์สนามซ้อมบีดูที่จะขึ้นเกมแล้วก็ขึ้นเกมได้ไหมครับสิงห์สนามซ้อมบี อืมย้อนหลังครับลึกไปถึงผู้รักษาประตู ตีบอลมาที่ซ้ายผู้เล่นหมายเลขสองครับสิงห์สนามซ้อมบี มาแล้วครับจังหวะนี้สิงห์สนามซ้อมบีไปที่ผู้เล่นหมายเลขแปดอย่างลูกพี่โชเล่
พูดก็ม่วนละ
โชเล่โดนบีบมาที่ผู้เล่นหมายเลขแปดยี่สิบแปดยกมาแล้วผู้เล่นหมายเลขสิบจังหวะนี้ อืม
เออ
มาที่ผู้เล่นหมายเลขสองครับ จังหวะนี้มาแล้วครับเข้าขวาแม่
อืม ไม่เอาไม่เอา
เวลานอกครับของบ้านแท่นฟุตซอลครับ
เข้าเข้าเข้า
โอ
โอบเขาหลาย้เที่ยแล้วล่ะ
แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ฟุตซอลนี่ ก็อีกเป็นกีฬาอีกหนึ่งประเภทครับ
เล่นเลย
เล่นกันด้วยจิตวิทยาเหมือนกันครับนี่ ถ้าทีมไหนนิ่งคุมสติได้ถือว่าได้เปรียบครับ มาที่เก้าสิบเก้า
โอบเขา
บ้านแท่นฟุตซอลครับขึ้นยังไม่ได้กลับมาตั้งกันใหม่ครับที่ผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ด
ใครเนี่ยเขาบ่สอกใส่เนาะ
สิบเจ็ดตีบอลมาที่ผู้เล่นหมายเลขสี่ สี่บ้านแท่นฟุตซอลมาที่เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าให้มาจังหวะนี้ไม่แม่นครับไปแล้วครับขึ้นมาแล้วอยู่ที่บ้านแท่นอยู่ที่สิงห์สนามซ้อมบีแม่เข้ามือผู้รักษาประตูเจ้าสิน ออกบอลมาที่ผู้เล่นหมายเลขสี่สี่บ้านแท่นฟุตซอลครับยิง
เร็วเกมเร็ว
ช่องดีเห็นแล้วครับผู้เล่นหมายเลขสี่ของพันนาที
ถ่ายไม่ทัน
ฟาวรวมตอนนี้เป็น สิงห์สนามซ้อมบีครับฟาวรวมอยู่ที่สองและก็บ้านแท่นฟุตซอลครับฟาวรวมอ่ยู่ที่หนึ่งครั้ง
เล่นดีแล้วมะ สิแม่แม
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น อย่าเดือดอย่าเดือด
มาครับอยู่ที่ยี่สิบแปดของสิงห์สนามซ้อมบีตีมาที่ คืนมาที่ผู้เล่นหมายเลขแปดครับ แปดตีบอลมาที่สิบสองสิงห์สนามซ้อมบี
บ่ได้เบิ่งติบัง
อืม
แตง
บ่ได้เบิ่งหาแต่เว้ากับไอ้อ้อม
ฟาวรวมครั้งที่สองครับ
เดี๋ยวจะให้ดูย้อนหลัง
สิงห์สนามซ้อมบีครับฟาวรวมครั้งที่สองแล้วก็บ้านแท่นฟุตซอลครับฟาวรวมครั้งที่สองเท่ากันครับ
เบิ่งย้อนหลังมีอย่างเดียวที่เบิ่งคือซีรีส์
เอาละครับลูกนี้ขวานี้ครับ
อ่า เบอร์แปดนะเตะตั้งแต่ครั้ง
อยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขแปด
จั่งใดก็
ที่หนึ่งแล้ว
จันบิ
เฮ็ดล่ะ
กับวันนี้อ่ะ
กาลี่ครับนี่ ขวาแน่นอนครับ
เฮ้ย
มาจังหวะนี้เคลียร์ออกไปก่อนครับแม่ ประตูแรกเบิกมาก็นินแล้วครับผู้เล่นหมายเลขแปดครับของสิงห์สนามซ้อมบี
เตะเข้า
ส่วนประตูแรกของบ้านแท่นฟุตซอลครับมาที่ผู้เล่นหมายเลขหกครับยิงไล่ตามตีเสมอมาได้ สกอร์ตอนนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วเวลาแล้วก็เหลือเวลาอีกสามนาทีสามนาทีสุดท้ายเสมอกันในเวลาดวลจุดโทษฝั่งละห้าคนหาผู้ชนะทันที มาครับอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขสอง ค่อยๆเซตมาแล้วแปดจังหวะนี้ยิง ทัดบอลครับชัดเจน
โอ้ย
ปล่อยให้ยิงบ่อยๆไม่ดีครับบ้านแท่นฟุตซอลครับขวาผู้เล่นหมายเลขแปดนี่โอ้โหเรียกว่าเท้าช่ำทองครับนี่
สิเอาจั่งใด มันสิเอาจั่งใด ล่อออกมาล่อออกมา
ขึ้นไปที่ผู้เล่นหมายเลขแปด ใหม่เลยครับจังหวะนี้ตีบอลมาที่ยี่สิบสองยิง
ไปบล็อกแล้วบล็อกแล้ว
อืม อืมแรงเฉยครับแรงเฉยครับไม่มีเลยครับเออ เวลาหยุดหยุดเวลาครับหยุดเวลา
บ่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  มันอันนี้ซื่อซื่อ
โอ้เป็นแรงเฉยครับจังหวะเข้าไปมันลื่นครับแหม
แม่น
มัน เบรกไม่ทันแล้วฮะไม่มีอะไรครับจังหวะนี้ ฟังคำอธิบายครับจากผู้ตัดสินครับ อืมออกบอลมาไม่ดีครับจังหวะนี้แม่เหลือเวลาแล้วครับเหลือเวลา
ซอย ยังวะขวัญอ่อนน่ะไปนอนเบิ่งหนังอยู่บ้าน
อีกสองแล้วก็สองนาทีสองนาทีสุดท้ายครับเอาละครับเอาระวังมาลุ้นมาช่วยกันครับผู้ชมครับ
หลังยามันเอานี่ แล้วหางูเดือ เออ
มาชอบใครรักใครเชียร์ครับแม่สิงห์สนามซ้อมบีพบบ้านแท่นฟุตซอลครับรอบสี่ทีมรอบรองชนะเลิศ
ทางของเสือเจ้าน่ะ ผู้ใดอ่อนน่ะลาบสิ้นดิบให้กินอย่างเดียว
คู่สุดท้ายรุ่นประชาชนทั่วไปโอเพ่น
พอแต่มันนั่น
ในการแข่งขันฟุตซอลพระแท่นครับครั้งที่สิบ
ซ้อมน่ะ
ยกมาจังหวะนี้สิบสองเฟิร์สทัดลงสวยครับแต่งใหม่ที่ผู้เล่นหมายเลขแปด แปดสิงห์สนามซอมบีตีบอลมาที่ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบแปดยี่สิบแปดสิงห์สนามซอมบีสิงห์สนามซอมบีโยกเข้าขวาตีบอลไปด้านขวาจังหวะนี้ มาแล้วอยู่ที่สิงห์สนามซอมบี เป็นผู้เล่นที่ตามมาแล้วครับจะได้ตัวไหมจังหวะนี้จะได้ตัวได้ส่วนไหมอุ้ย
ลื่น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 
น่าเสียดายบอลไปคนละทางแม
โอ่้ยลื่นลื่นเสียดายเสียดายเสียดาย
เกียกลับแดงกลับมาได้ครับสำหรับบ้านแท่นฟุตซอลครับโอ้จังห้วะเมื่อกี้
โอ ย
แนวรับจากผู้เล่นมาเลเซียครับเจ้าแบงกีระยุทธประโยชน์มีจังหวะสุดท้ายบล็อกไว้ได้มันแล้วครับ
ลูกโทษ หนึ่งนาทีสุดท้าย
ขึ้นเกมขึ้นมาแล้วครับอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบแปดของสิงห์สนามซอมบี เวลาแล้วก็ไล่หลังไล่หลังมาเลยครับเวลาไล่หลังมาเลยโยกมาแล้วจังหวะนี้โดนดักได้จิ้มออกมาจิ้มออกมาไปแล้วครับขึ้นมาแล้วอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขสองผู้เล่นหมายเลขสองจังหวะนี้ยิง เกี่ยวเสาออกไปนิดเดียวครับแม่ เอาละครับมันละครับจังหวะนี้โอกาสจบสกอร์ในช่วงสุดท้ายและก็ท้ายเกมสุดท้ายท้ายเกมมีกันทั้งสองทีมมันแล้วครับใครจะมือใครอยากจะละเมอครับมันแล้วครับอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขแปดครับสิงห์สนามซ้อมบีสิงห์สนามซ้อมบีตีบอลมาจังหวะนี้ คอนเนอร์เข้ามาครับของสิงห์สนามซ้อมบี เสมอโดนจุดโทษทันทีครับท่านผู้ชมกองเชียร์
ยิงแม่ล่ะ
จังหวะนี้ขวากดมาก็ kick in ครับ kick in ครับโอเคครับ สิงห์สนามซ้อมบี kick in เข้ามาจังหวะนี้ให้มาแล้วที่สิบสองจิ้มมา มาครับเวลาแล้วก็ไล่หลังไล่หลังมาเลยแล้วก็อีกหนึ่งอีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีจังหวะนี้ หมดเวลา ขอเสียงปรบมือดังๆให้นักกีฬาทั้งสองทีมอีกครั้งครับแม่คู่ขี้สูสีกินกันไม่ลงครับ เสมอกันในเวลา